สวัสดีครับมื้อนี้เดี๋ยวพาเมือง สถานที่ปล่อย ไก่นะครับ ตอนนี้จะเอาลูกเก้ายอดมาปล่อยตรงนี้ ก็ เดี๋ยวจะทำคอกครับทำคอกผสม พร้อมครับ เดี๋ยวจะล้อม ตะไคร่ล้อมนะครับ ที่ประมาณ ไร่หนึ่งครับ ประมาณไร่หนึ่งแล้ว แบ่งครึ่งครับ อีกเจ้าหนึ่งนะครับอันนี้คือเซาเพิ่นครับ หลังลานอุปกรณ์ไก่ชนครับ ก็จะเอาลูกเก้ายอดมาปล่อยตรงนี้ครับ แล้วก็มาเพาะตรงนี้นะครับ เดี๋ยว รอให้ กำลังเฮ็ดคอกเฮ็ดหยังครับ อีกประมาณอาทิตย์หนึงเนี่ยเฮ็ดคอกครับ ฝากติดตามนะครับ เดี๋ยวเอาลูกเก้ายอดมาปล่อยตรงนี้นะ ตรงนี้จะเป็นมีต้นมันต้นหยังครับ หาไก่ ลบแดดได้ครับ มีต้นตะขบต้นขาม ครับ ตรงนี้อยู่ แถวปลวกแดงครับ ตรงเลยแยกมังตะผินมาครับ ฝากพี่น้องติดตามแล้วกันครับ ก็มี เดี๋ยวให้น้องเขาดูแลครับ มันมีน้องเมืองอีกคนหนึ่งให้น้องดูแล โอเคครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ พาเมืองหม่องปล่อยไก่ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามนะครับผม ลูกเพาะเดี๋ยวเอามาปล่อยไปนี่ครับ ขายตอนเป็นนุ่มนะครับผม เดี๋ยวจะแบ่งตอนเป็นนุ่มนะครับ นี่ครับว่าจะทำเป็นสถานที่ปล่อย ไก่นุ่มนะครับ เดี๋ยวปล่อยลูกเพาะตรงนี้นะครับผม เดี๋ยว ต้องล้อมด้วยตะไคร่นะครับผม เดี๋ยว อีกอาทิตย์หนึ่งก็เริ่ม เฮ็ดนะครับ เพราะว่าหยุดงานพอดีครับ งานบ่ได้ทำครับผม หยุดงาน2 อาทิตย์ครับ เฮ็ดล็อกผสมนะครับผม ล็อกผสมแล้วก็ ปล่อยไก่นุ่มครับ เลี้ยงไก่นุ่มนะครับผม ตรงนี้ก็ร่มรื่นดีครับผม เพราะว่ามีต้นไม้ครับ ต้นไม้ต้นตะขบต้น ขามครับ เป็นที่ ให้ไก่ได้หลบ บังแดดครับผม พื้นที่หลังลานครับ หลังลานก็หลังลานหลังเก่านะครับผมนี่หลังลานที่มาเซาใหม่นะครับผม ก็ มีพื้นที่ว่างครับ ก็เลย เซาเพิ่นปล่อยไก่นะครับผมเฮ็ดก็เฮ็ดคอกผสมแล้วครับผม โอเคครับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับผมโอเคครับขอบคุณครับ